มาลองกินบอระเพ็ดที่เขาว่ากันว่าโคตรจะขมกันเถอะ เห็นในคอมเมนต์คอมเมนต์มาเยอะนี่ บอกว่าขมนักขมหนา กินไม่ได้หรอก ขนาดนั้นเลยเหรอ มาลองดูกัน เหนียวเนี่ย กินก็ไม่เห็นจะขมเลย ไม่เห็นขมเลย แบบเนี้ยกิน 10 อันยังไหวอ่ะ อ๋อ แข็งว่ะ กัดไม่เข้าอ่ะ ไม่ใช่มันขมนะทุกคน มันกัดไม่เข้า โอ้ แข็งมาก โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหว เอาชิ้นเล็กก็ได้ นี่ ไม่เห็นขมเลย ไม่ขมจริงอะ รสชาติแค่นี้อะ กิน 100 อันยังไหวอะ คิดดู เห็นคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันหมด บอกว่าขมนักขมหนา ลองกินบอระเพ็ดดูสิ ลองกินบอระเพ็ดดูสิ ได้แค่เนี้ย ไม่ขมเลย อ๋อ เห็นมีคลิปหนึ่งอะที่กินมะระ มีคนคอมเมนต์กันเยอะว่าสีแดงๆที่ติดกับมะระเนี่ยคืออะไร นั่นแหละทุกคน พี่ก็ไม่คิดว่าลิ้นฟ้ามันจะเหนียวขนาดนั้นอะ กัดเข้าไปอะ นี่เหล็กหลุดเลย โชคดีอะเนี่ยที่ฟันพี่ไม่หลุดไปด้วยอะ มาลองดูชิ้นใหญ่ๆกันว่าขมไหม แต่ที่แน่ๆชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยไม่ขม โอ้ แข็งอะ มันมีคนกินได้จริงๆเหรอ แข็งขนาดเนี้ย เหมือนกินอ้อยอะ คั้นเอาน้ำออกมาแล้วกินแค่น้ำจริงๆ งงอะ ทำไมคนบอกว่าขมนักขมหนา พอกินจริงๆไม่เห็นขมเลยอะ โกหกกันเหรอ กินจะเป็น 10 อันแล้วเนี่ย ไม่เห็นจะขมตรงไหนเลย เอาดีๆ โกหกกันเหรอ เสียใจอะเนี่ย ทีหลังอะจะคอมเมนต์อะไรอะ ถือว่าพี่ขอนะ คอมเมนต์อะไรที่มันขมจริงๆได้ปะ ถ้าแค่เนี้ยไม่เอานะ ไม่เล่นนะ ไม่ตลก จืดมาก เหมือนกินอ้อยอะ คิดดูดิ กินบอระเพ็ดนะเนี่ย บอระเพ็ดนะ แต่เหมือนกินอ้อยอะ เสียใจอะเนี่ย